I'm I'm very happy to to, to finally see see you again, Mum. So I hope I look beautiful for you when I'm grown up.
Yes.
<laughs>
<laughs> You always <laughs> beautiful for me. <laughs>
Oh, <laughs> thank you, thank you.
You welcome.
I, I I got told I look like you, so I'm very happy that I look like you.
Yeah, someone I think, yeah. Because uh, when you are little, you look like me also.
Yeah, yeah. I'm very happy.
<laughs> Me too. <laughs>
<laughs> Look, I'm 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 grateful.
เออ
I like to see everyone.
น้าแก้วน้าแก้ว Can you remember him?
โอ้ยเหมือนจุนเว้ย You remember me?
<laughs>
Yeah yeah yeah
<laughs>
you you you
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ you you same จุนน่ะ you same จุน yes yes
I do I look?
จูนคือใครล่ะ
จุนนี่คือเอ่อน้องน้องน้องคนสุดท้องเลย น้องคนสุดท้อง
อ๋อ
ไปหาไปสิไป
I, I I'm sorry, I don't speak Thai
ไปดูยาย สิ
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไร
anymore. I, I forgot.
ไม่เป็นไรอันนี้ในแกมากแกมาก
จูนจูน Your grandma grandmom
You remember?
Oh,
เนี่ยเจฟฟี่
Yeah อันนี้เจฟฟี่โอ้ให้ตายเหอะเหมือนจุนมากเลย
<laughs>
เจฟฟี่
เหมือนจริงๆนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู หน้าเหมือนกันมากเลย
อ๋อ she she told that uh you look familiar with with June with her grandson
เป็น เป็น family นะหน้าเหมือนกันมาก เลย ใช่
her grand her grand
oh, that's not.
yeah granddaughter. เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรักจะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า